วันนี้เนี่ยนะสังเกตเลยก็คือเราจะมีความเขียวกันนิดนึง เพราะว่าผมเนี่ยจะมารีวิวแบรนด์ที่ช่วงนี้คลั่งมากๆ แล้วก็อินสุดๆ ก็คือ Bottega Veneta นะครับ นี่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 คือถ้านึกถึง Bottega เมื่อก่อนอ่ะ มันจะมีความแบบ ฉันจะต้องเก็บเงินซื้อกระเป๋าตังค์ยี่ห้อนี้ เพราะมันคุ้มค่ากับการลงทุน มันทน มันใช้ได้นาน มันหรูหรา มันแบบ เออ มันดู มันดูเป็นคนใช้ของดีประมาณนี้ ซึ่งแค่นั้นเลยจบเลย Bottega แต่ว่าเขาคงรู้ตัวแหละว่าแบรนด์เขามันดูแบบเก่าแก่แล้วมันดูไม่ทันสมัยแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยเปลี่ยนดีไซเนอร์ ซึ่งพอเขาเปลี่ยนดีไซเนอร์แล้วอ่ะแบรนด์อ่ะจากที่เคยแบบดูโบราณดูไม่น่าสนใจอ่ะมันแบบกลายเป็นกระแสแล้วก็คนสนใจเยอะมากๆ แล้วมันก็กลับมาดังแล้วมันก็กลับมาแบบบูมอีกครั้งหนึ่งแล้ว มันก็บูมจนมันมาโดนเราแล้วเราก็ได้มาในครอบครองนะครับ คืออย่างที่บอกพอ Bottega เขาอยากจะแบบปรับแบรนด์เขาให้มาดูทันสมัยขึ้น เขาก็ออก product ใหม่ๆมาเรื่อยๆ แต่ว่าตัวที่เราพอจะรู้จักแล้วก็เห็นแบบฮิตๆเลยนะ จะมีแบบตัวพวกตระกูลคาสเซ็ตอ่าไม่ว่าจะเป็น Patek cassette ตัว cassette bag ที่เป็นทั้ง belt bag ทั้ง messenger ซึ่งแบบมีหลายไซส์มากๆ แต่ว่าอืมก็ก็สวยดีแต่ก็ยังไม่ได้แบบโดนใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยจนจนกลางปีเนี้ยเขาออก cassette bag เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นไซส์มินิแล้วส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกระเป๋าไซส์มินิกระเป๋าเล็กๆ แล้วพอเขาออกมาแค่เห็นรูปแล้วก็เห็นเห็นเห็น อ่าเขาสะพายอะรู้สึกว่าเอยอยากได้แบบอยากได้มากๆ จน วันนั้นก็มาถึงก็คือวันนี้ที่ได้กระเป๋ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ unbox จะบอกว่าแกะกล่องก็ไม่ได้ เพราะว่า ยุคนี้เนี่ยคุณ Bottega Veneta เนี่ยเขาไม่ให้กล่องแล้ว เขาจะให้มาแค่กระเป๋า ก็คือสิ่งที่เราซื้อกับ dust bag แบบนี้ แค่นี้เลยจบ เริ่มแกะถุงเลยดีกว่า ขอเริ่มที่ถุง dust bag ที่เขาให้มา feel luxury ความแบบ high end มีความแพง จับแล้วรู้สึกละมุนมือดีมากๆ แล้วถ้าเราแกะถุงออกมานะเราก็จะเจอกระเป๋าเลยปึ๊บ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 ปั๊บ เห็นไหมเห็นสีไหม โอ้ยแต่ว่าคุณ สีเขียวนี่มันช่าง สวยงามเหลือเกินนะครับ นี่คือ mini cassette bag ฮะ มูลค่า สามหมื่นเจ็ดร้อย บาท แพงมาก แต่ แล้วก็ยอมเพราะว่ามันน่ารักจริงๆ มาดูดีกว่าว่าในกระเป๋าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเปิดกระเป๋าออกมาชึบ มันก็จะมี เป็นซองเอ้ยเป็นกระดาษ ข้างในนะเอาไว้เอาไว้ทำให้มันอยู่ทรง แล้วก็จะมีเป็น care card แบบนี้นะครับ คือจริงๆตัว mini cassette อันเนี้ยมันจะมีสอง material ด้วยกัน ก็คือจะเป็นตัว lambskin กับตัว calfskin สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นเวอร์ชัน lamb เอ้ยถ้าเป็นเวอร์ชัน calfskin อ่ะ มันจะเงาสะท้อนแสงแบบนี้เนี่ยเวลาเวลาโดนแสงเวลาอะไรอ่ะมันจะมีความ มันจะมีความยับแล้วมันก็จะมีความสะท้อนแสง แต่ถ้าเป็น lamb อ่ะมันจะแบบดูไม่เออมันก็ไม่สะท้อนแสงแล้วมันก็จะดูแบบเรียบๆเป็นกระเป๋าปกติ ซึ่งตัวนี้เป็นเวอร์ชัน calfskin นะครับ อ่าถ้าดูจาก texture เห็นไหมมันก็จะมีความแบบเงาเงายับยับ นะแบบนี้ แต่ว่ามันมันก็เป็น calfskin ทั้งใบนะ แต่ว่าไม่ใช่ calfskin แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็น ห้าสิบ อีก ห้าสิบ จะเป็นโพลีเอสเตอร์ ก็คือซึ่งก็คือตรงนี้ไนลอนอ่ะทำให้มันแบบอยู่ทรงแล้วก็เบา ก็คือเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ calfskin ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โพลีเอสเตอร์นะครับแบบนี้ โดยจะมีช่องใส่ของหนึ่งช่องแค่นี้เลย แล้วก็ตัวเหมือนเป็นที่ใส่ card นี้ มับเห็นไหมที่ใส่ card อีกหนึ่งช่อง หมดแล้ว จิ๋วๆน่ารัก แล้วก็การเปิดปิดก็จะเป็น magnet นะครับแบบนี้ ตัวสายก็จะเป็นสายที่เป็นหนังทั้งเส้นเลยแบบนี้นะ ก็จะมีฮาร์ดแวร์ตรงนี้ที่เป็นสีเงินนะ ปรับสายได้ซึ่งปรับได้ยาวมาก อันนี้คือผมไม่ได้ปรับมันมาแบบแบบนี้เลยแล้วก็พอคอแล้วมันก็ได้แล้วก็เลยไม่ได้ปรับเพิ่มแต่ว่าถ้าเราเป็นคนตัวใหญ่เราสามารถปรับสายได้ยาวมากนะมันมีอีก เหลืออีกแบบเนี่ยเหลืออีกสามรูเลยให้เราปรับเพิ่มหมดแล้ว นี่เลยมินิ คือที่อยากได้เนี่ยเพราะว่า ความมินิของมันนี่แหละความเล็กของมันส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแนวขาวดำอยู่แล้วสี monotone ทั้งตัว แล้วพอเราดู product ตัวเนี้ยที่มันเป็นสีเขียว parakeet แบบเนี้ย เรามองว่าตัวเนี้ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของของ total look ของเราแล้วถ้าเราใส่สีดำทั้งตัวแล้วเรามี สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยเป็นสี สีเขียวแป๊ดเข้ามาอย่างเงี้ย ดูดิ มันจะทำให้จากที่แบบมันดูเรียบๆสุดๆอ่ะมันก็จะดูมีอะไรขึ้นมาเห็นไหม จะดูแบบ คือมันดูป๊อปขึ้นมาเลยอ่ะเห็นปะซึ่งอันเนี้ยชอบมากๆก็เลยอยากได้สีเขียว parakeet นี้เดี๋ยวจะมาดูกันว่าไอ้ใบจิ๋วๆเนี่ยมันใส่อะไรได้บ้างอย่างแรกที่ใส่ได้เนี่ยก็จะเป็น อันนี้เป็น card holder นะครับ นี่ใส่เข้าไป จะลดนะ AirPods มันจะเหลืออีกนิดนึงอ่ะก็ใส่เป็นลิปมันได้นะครับ ตรงนี้ เต็มแล้ว หมดแล้ว กับ กระเป๋า mini cassette Bottega Veneta นะครับใบนี้แต่ว่าพอเราเข้าไปอยู่ในโลกของ Bottega Veneta แล้วเนี่ยเราก็เดินไปเจอของอีกชิ้นหนึ่งที่ชอบมากๆนี่เราไปอยู่ไหนมาทำไมเราไม่เคยเจอสิ่งนี้มาก่อน นั่นก็คือรองเท้าที่จะรีวิวให้ดูต่อจากนี้นะครับชาวบ้านนะเขาอาจจะรีวิวไปแบบเป็นปีหรือว่าหลายเดือนแล้ว ซึ่งอีเนี่ยเพิ่งรู้ตัวเพิ่งเห็น แต่ก็อยากได้ก็เลยอ่ะ จัดมา unbox ให้ดูเลยนะแต่ว่าจริงๆแอบเอาไปใส่แล้วเพราะว่าจะได้บอกข้อดีข้อเสียของรองเท้าคู่นี้ได้ แต่เราก็จะ acting ว่ากล่องแกะกล่องอีกทีนึงนะฟาบแบบนี้อ่ะ แกะกล่องที่หนักมากๆแล้วก็ดู ดูพรีเมียมดูแบบมีมูลค่าสุดๆสมกับราคา เราก็จะเจอกับตัว care card เหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็น dust bag เป็นผ้า cotton แบบ soft แล้วก็ ดูพรีเมียม แล้วก็จะเจอกับกระดาษ ห่อหนึ่งแล้วเราก็จะเจอกับของที่อยู่ข้างในนั่นก็คือนี่ ว้าว เห็นไหมเอ่ย ชาร์ป นี่ ฟาบ นี่ น่ารักไหม คุณเขาแบบใส่อะไรนี้มาให้ข้างในด้วยนะเห็นไหม ไม่ได้เห็นอะไรนี้นานแล้วอ่ะการแบบใช้กระดาษฟุ่มเฟือยอย่างนี้ในในแบรนด์เนมอ่ะเพราะว่า เวลาอย่างอย่างซื้อแบบพวก Balenciaga อะไรเงี้ยไม่มีนะอย่างเงี้ยจะแบบ ลดโลกร้อนหรือขี้เกียจก็ไม่รู้จะมีจะไม่มีความหรูหราอันนี้จะแบบเออฟูฟ้ามากชอบ อย่างแรกเลยตอนเปิดกล่องมา เขาคงตั้งใจแหละว่าอยากจะให้รองเท้าอ่ะมันมี ความแบบ special หรือว่ามีกลิ่นเฉพาะตัว ซึ่งผมก็เพิ่งทราบตอนที่แกะกล่องมานี่แหละตัวเนี้ยเป็นสี sea salt มันก็จะมีกลิ่น sea salt ของมันแบบแกะกล่องมันก็จะได้กลิ่นเลยเป็นกลิ่น sea salt แบบชัดมากหอม แล้วก็เลยไปถาม เอส เอ ต่อก็คือถ้าเป็นสีอื่นก็จะเป็นกลิ่นของเขาเหมือนกันเช่นถ้าเป็นสี น้ำตาลฟาวแดนมั้งอะไรก็จะเป็นกลิ่นออกแนวแบบขนมขนมช็อกโกแลตช็อกโกแลตอะไรเงี้ยเออซึ่งแบบเออเขาเขาตั้งใจทำเลยมันดูมีอะไรอ่ะมันดูแบบน่ารักซึ่ง ในความ รองเท้ายางเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาดูมาเล่ารายละเอียดของรองเท้ากันดีกว่านะ อย่างแรกเนี่ยก็คือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรองเท้าเนี่ยจะเป็น rubber หมดเลยก็คือเป็นยางนะครับ ทั้งหมด นะ โดยแต่ว่าโดยที่ข้างในรองเท้าตรงเนี้ย feeling มันจะเป็นเหมือน soft ขนๆหน่อยอธิบาย อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ มันจะไม่ได้เป็นยางเหมือนข้างนอกเออมันจะมีความแบบ เอา เอาเท้าเข้าไปได้ง่ายอะไรเงี้ยอืม แล้วก็จะเจอกับ insole ข้างใน นี่ ที่ตรงนี้เป็นหนังนะ ยังเป็นแบบดู luxury นะ เป็นโซที่แบบทำดีมาก นุ่มมาก feeling ดีมาก แล้วก็มีสลัก โลโก้ Bottega Veneta นะครับ หมดแล้ว แค่นี้เลย detail งั้นเดี๋ยวจะมาเล่าข้อดีแล้วกันของรองเท้าบูทคู่นี้ อย่างแรกเลยอ่ะ คือใส่ง่าย ถอดง่าย แล้วเหมือนเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียทรงอ่ะ เออ เพราะมันเป็นยางทั้งอันทั้งอันอยู่แล้วอ่ะ เออ ไม่ว่าเราจะแบบบี้มันยุบแบบยังไงมัน มันก็เป็นยางก็อยู่ทรงมันอย่างนี้ปกติ อย่างที่สองคือ โดนน้ำได้ เพราะมันเป็นยาง คือมันก็คือบูทใส่น้ำท่วมเลยอะไม่ต้องกลัวแบบฝนตกจะเดินลุยน้ำจะแบบเจอโคลนเจออะไรก็คือเหยียบไปเลยสนุกสนาน คือไม่ต้องมาแบบโอ้ใส่ Triple S โดนน้ำไม่ได้สีตกอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัว อันนี้คือ จัดเต็มลุยไปเลย นะ ข้อต่อไปคือ ใส่แล้วสูง คือนี่นะพื้นเนี่ยนะ หกเซนคือใส่ไปแล้วอะปราดเปรียวดูสูงนะครับ ข้อต่อไปทำความสะอาดง่าย อ่าสมมติว่าสมมติว่าใส่ไปลุยโคลนลุยอะไรเงี้ยแล้วพื้นเปื้อน ง่ายๆก็คือ เอาน้ำเปิดก๊อกน้ำล้างเอาสบู่ถูๆขัด หายสบาย จบ สะอาดเหมือนเดิม เก็บต่อไปก็คือใส่เดิน แล้วไม่เจ็บ คือเดินเดินง่ายด้วยความที่มันน้ำหนักมันไม่มากเออมันเบา เราก็เดินแบบ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบสูงหกเซนใช่ปะแต่ว่าตอนเดินอ่ะมันก็เดินได้สบายเท้าเดินเต็มเท้าไม่รู้สึกเจ็บอะไร ลองลองเอาไปเดินมาแล้วประมาณแบบ ประมาณ ครึ่งวันอะไรเงี้ยเออก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรใส่สบายนะครับ ก็เลยกลายเป็นรองเท้าที่ตอนนี้ happy มากแล้วก็ ถูกใจ คิดว่าน่าจะใส่แบบใส่อีกสักพักเลยอะชอบ แต่มันก็ไม่ได้มีแต่ข้อดีมันก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือ ด้วยความที่มันเป็นยางทั้งคู่ แล้วพื้นตรงนี้ก็เป็นยางเหมือนกัน แล้วไม่ได้เป็นยางที่แบบมีการเสริม เสริมแบบความแข็งแรงกว่าปกติ เออ แต่อาจจะคือมันอาจมันเขาก็อาจจะทำหนาแหละ แต่มันก็คงไม่ได้เป็น feel ตรงนี้มันไม่ได้เป็น texture ที่แบบ แข็งแรง กว่าตรงนี้มากขนาดนั้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเจอฟุตบาทของประเทศไทย ถ้าเจอถนนของประเทศไทย ที่มีความ challenge แล้วก็มีความ สมบุกสมบันเนี่ย พื้นรองเท้าที่เป็นยางของเราเนี่ยก็จะมีการถลอกได้ ก็เลยคิดว่ามันก็คงไม่ได้ทนแบบทนหรือว่าสมบุกสมบันได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย เอออาจจะเหมาะแค่ใส่แบบ ถนนดีๆ พวกในห้างน่าจะเหมาะกว่า นะครับ จบแล้วนะกับความ New Bottega นะครับ ทั้งตัว Puddle Boot แล้วก็ตัวกระเป๋า mini cassette ตัวนี้ นี่ อยู่ดีๆก็กลายเป็นสาวกแบรนด์นี้ขึ้นมาอย่างที่ไม่รู้ตัว แค่นี้นะสำหรับการรีวิวสินค้าทั้งสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะ แนบ รูป styling ให้ดูนะท้ายคลิปว่า ลองเอาไปใส่แล้ว ลองเอาไปใช้แล้ว ลองเอาไปสะพายแล้วเนี่ย เราจะแต่งตัวอะไรประมาณไหนดีนะ มันจะสวยอย่างที่โมโอ้อวดไว้หรือเปล่า อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สำหรับวันนี้การรีวิว newbottega ทั้งกระเป๋าแล้วก็รองเท้า ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ ฝาก กดไลค์ให้หน่อย แชร์ให้หน่อย แล้วก็กด subscribe ช่องให้หน่อยนะครับ ผมจะได้มี กำลังใจมา รีวิวของอีกนะครับ หมดแล้วแค่นี้วันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ